ฝ่ายการเมืองกัมพูชาเขาก็บอกว่ากัมพูชาไม่คัดค้านแล้วสำหรับการจัดซื้อเครื่องบินรบ ของฝั่งไทยนะครับแต่ว่าเขาเกรงกลัวว่าอย่าให้ประเทศไทยนะครับอย่าได้นำเอาเครื่องบินทั้ง เอฟ สิบหก ทั้งกิฟเพน ไปโจมตีฮะดินแดนของสปป.ลาวดินแดนของมาเลเซียหรือแม้แต่ประเทศเมียนมา ซึ่งก็มีอาณาเขตติดกับฝั่งไทยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยคือวาทกรรมนะที่นักการเมืองของกัมพูชาเนี่ย เป็นวาทกรรมที่บอกว่า เขารักชาติตนเองนะ ผมยอมรับนะวาทกรรมแต่ละอย่างเนี่ยเขารักชาติบ้านเมืองของตนเองมากนะครับแล้วก็พยายามที่จะโน้มน้าวไปยังพื้นที่ข้างเคียงนะให้พื้นที่ข้างเคียงเนี่ยนะฮะก็มีใจ ที่คล้อยตามกับนักการเมืองของกัมพูชา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค สไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารครับประจำวันที่สิบสามสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก็นำมาเสนอนะฮะกันเป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของข่าวสารฮะที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้ฮะ มันก็มีเรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมา ก็จะเป็นกรณีที่ทหารไทยนะครับน่าจะเป็นทหารพราน มีการเข้าไป ลาดตระเวนนะฮะบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเหมือนทม แต่บังเอิญว่าจะต้องมีการเข้าไปเหยียบฮะเรื่องของกับดัก ที่ผมมักจะเรียกว่าอะไรนะทุ่น กระป๋องชาเขียวนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยมันทำมาจากพลาสติก นะฮะทำมาจากพลาสติก ทีนี้การตรวจจับเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่าอาจจะตรวจจับได้ยากนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่ง หน่วยทหารช่างเนี่ยที่มีการเข้าไปเก็บกู้ฮะ ก็ต้องยอมรับว่าการทำงานมันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบาก มันก็เลยทำให้ ทหารพรานนะครับก็เลยไปเหยียบ นะครับหนึ่งนายแล้วก็คนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็ต้องได้รับผลกระทบนะต่อ การปฏิบัติการในครั้งนั้นนะฮะ ถือว่าน่าจะเป็นครั้งที่สองนะฮะสำหรับ การหยุดยิงฮะที่มาจากทั้งสองฝ่าย แต่ท่านผู้ชมครับเราเนี่ยก็อยากจะมีการมาตั้งข้อสังเกตนะ การที่เรานั้นมีการเข้าไปประชุมฮะคณะกรรมการ จี บี ซี นะทั่วไปเนี่ยก็ได้มีการวางกรอบทั้งสิ้นเนี่ยสิบสามข้อ แต่ว่าหนึ่งในนั้นฮะ ที่เราไปร้องขอเขานะ บอกว่าช่วยมา ดำเนินการเก็บกู้ฮะ เนี่ยเก็บกู้ไอ้ทุ่นเนี่ย แต่ว่าฝ่ายนู้นเขาปฏิเสธ เขาไม่ร่วมวงด้วย ก็แปลว่าเขาก็มีเจตนานะฮะอย่างชัดเจนแหละนะครับ มีเจตนาที่ต้องการจะเล่นแบบ แอบนะฮะ ไม่ต้องการเล่นแบบตรงๆนะครับแต่อย่าลืมนะการกระทำแบบนี้จะแอบหรือไม่แอบก็ตามแต่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากที่ทหารฝ่ายนู้นเนี่ย เขาใช้อาวุธเนี่ย แล้วก็เล็งมาที่ ทหารในฝ่ายเรา จนได้รับผลกระทบเนี่ย มันไม่ได้มีผลฮะ คุณจะแอบหรือว่าคุณจะเล่นกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยค่ามันก็เท่ากัน เมื่อวานนี้ก็เลยทำให้ กองทัพบก กองทัพอากาศฮะก็เริ่มที่จะมีปฏิกิริยาแล้วนะฮะก็ต้องการจะบอกบอกเอ่อก็ต้องการจะบ่งบอกว่าการกระทำแบบเนี้ยเราก็มีสิทธินะที่จะสามารถปกป้องตนเองนะครับ หรือประชาชนทั่วไปอาจจะคิดว่าเออกองทัพเนี่ย น่าจะมีมาตรการที่ตอบโต้กลับไปบ้างนะครับเพราะว่าเราเนี่ยถูกกระทำสองครั้งแล้ว ฐานในแนวหน้าเนี่ยบอกได้เลยฮะเขารู้สึก เขาไม่สบอารมณ์เลยกับไอ้เรื่องนี้นะฮะที่ทำแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาคาดหวังก็คือแนวหลังนะฮะอย่างรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องมีท่าที อะไรที่มันเข้มข้นนะฮะมากกว่านี้นะฮะ กฎเกณฑ์อะไรที่มันหนักกว่านี้ เพื่อช่วยเขานะฮะเป็นเหมือนกำลังใจให้เขา นะครับก็ใช้หลักการไปตามหลักสากลนะครับแต่ว่าทหารเนี่ยเขาก็ต้องมีหลักปฏิบัติของเขาอยู่แล้วนะฮะเมื่อ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มานะครับเขาก็มีสิทธินะที่จะต้องปกป้องตนเองนะครับถือว่าเป็น สิทธิทั่วไป ทีนี้ในส่วนของกองทัพอากาศนะท่านผู้ชมกองทัพอากาศเนี่ยเชื่อไหมพอขยับปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีเซนซิทีฟเนี่ยสูงมากนะครับ เนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมอย่างฮุนเซนเนี่ยนะฮะได้มีการพูดถึงว่า อย่างบริษัทสวีเดนนะครับเป็นผู้ขายนะฮะ และไทยเนี่ยก็กำลังที่จะมีการเข้าไปลงนามเซ็นสัญญาน่าจะเกิดขึ้นนะในช่วงปลายเดือนนี้หรือไม่ก็ในช่วงประมาณสักเดือนกันยายนครับ สี่ลำแรก ก็จะมีกิฟเพน อี ฮะที่นั่งเดี่ยวเนี่ยสามลำนะแล้วก็รุ่นสองที่นั่ง หนึ่งลำนะตามที่คาดหวังเอาไว้นะฮะด้วยวงเงินกว่า หมื่นกว่าล้านบาทนะฮะตรงนี้เราซื้อแน่เพราะว่าคอรมอเขาได้มีการเซ็นผ่านนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหา แต่ว่าสิ่งหนึ่งฮะก็คือว่า ฮุนเซนเนี่ยเขาก็พูดตามตรงนะเขาหลอนเครื่องบินขับไล่ของไทยมากนะฮะเพราะว่าปฏิบัติการทางทหารตลอดห้าวันที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ มีทั้ง เอฟ สิบหก นะครับ มีทั้ง เอ่อกิปเพนนะฮะก็ติดอาวุธเข้าไปแล้วก็ไปหย่อนนะครับไปหย่อนไข่นะฮะไปปล่อยอาวุธต่างๆเนี่ยจนทำให้พวกเขา ต้องหลอนนะฮะแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยต้อง เรียกว่าโอ้ยับกันไปทีเดียวนะครับ ทีนี้เมื่อเราซื้อเนี่ย ฝ่ายมาฝ่ายการเมืองของเขาก็เริ่มที่จะมีการเข้ามากดดันนะฮะคือเขากดดัน นานาชาติกดดันสวีเดนนะครับผู้ขาย กดดันสหรัฐในลักษณะของผู้ให้บริการนะครับ เขาก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาไม่ควรจะมาสนับสนุนนะครับให้ไทยเนี่ยใช้เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ไม่ควรใช้บริษัทที่มาจากสวีเดนขายเครื่องบินให้แก่ไทยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับไม่ได้เป็นผลฮะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ใช้เครื่องบินรบในการป้องกันตนเองเท่านั้นเราไม่ได้ ใช้เครื่องบินเพื่อการลุกรานนะครับก็เป็นไปตามกฎบัตรของสหประชาชาตินะครับว่าด้วยข้อที่ห้าสิบหนึ่งฮะ เราใช้ได้ครับแต่ถ้าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะฮะจะเอาเครื่องบินไป ไปบอมบ้านฮุนเซนเนี่ยถามว่าเราทำได้ไหม เราทำได้แต่ว่าเราไม่ทำฮะเพราะว่าเรายังยืนกฎเกณฑ์ของ สหประชาชาตินะฮะก็คือว่าเราป้องกันตนเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นปฏิบัติการทางทหารเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตรงบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับหรือว่าอาจจะลึกเข้าไปเฉพาะหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ เหมือนกับ วันแรกท่านผู้ชมจำได้ไหม เอฟ สิบหก ก็บินไปยังพื้นที่ปฏิบัติการบกนะสสนที่แปดที่เก้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ มีการ สั่งการอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็ให้กำลังพลเนี่ยเอาไอ้กระป๋องชาเขียว นะฮะนำมาวางแล้วก็ทหารไทยไปเหยียบแล้วก็ตอบโต้ด้วยความชอบธรรม เพราะฉะนั้นปฏิบัติการครั้งนี้ก็เหมือนกันนะทหารเราเนี่ยเหยียบไปสองนายแล้วนะครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ฮะ เราจะไปเล่นงานบก.เขาถามว่าทำได้ก็ทำได้ครับเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเราและเราตอบโต้ ถึงแม้ว่าบก.ดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันอาจจะอยู่ลึกเข้าไปสิบกิโล ยี่สิบกิโลเมตรก็ตามแต่ มันเป็นสิทธิ์ฮะโดยชอบธรรมนะฮะแต่ท่านผู้ชมครับเล่ากันให้ฟังนะ การเมืองของกัมพูชา เมื่อเขาเนี่ยครับไม่สามารถที่จะไปห้ามปรามผู้ผลิตนะอย่างสวีเดนได้ในการขาย แล้วก็ไปห้ามปรามสหรัฐนะครับถือว่าเป็นเจ้าของแล้วกันนะฮะเป็นผู้ให้บริการเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ห้ามไม่ได้ ยังไงต่อฮะ ก็มีความพยายามครับที่จะไป โน้มน้าวประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวนะครับมาเลเซีย เมียนมาเนี่ยที่มีอาณาเขตติดกับฝั่งไทยนะเอาเฉพาะว่าที่ติดอยู่กับฝั่งไทยนะครับเขาพูดแบบสวยหรูนะฝ่ายการเมืองกัมพูชาเขาก็บอกว่ากัมพูชาไม่คัดค้านแล้วสำหรับการจัดซื้อเครื่องบินรบ ของฝั่งไทยนะครับแต่ว่าเขาเกรงกลัวว่าอย่าให้ประเทศไทยนะครับอย่าได้นำเอาเครื่องบินทั้ง เอฟ สิบหก ทั้งกิฟเพน ไปโจมตีฮะดินแดนของสปป.ลาวดินแดนของมาเลเซียหรือแม้แต่ประเทศเมียนมา ซึ่งก็มีอาณาเขตติดกับฝั่งไทยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยคือวาทกรรมนะที่นักการเมืองของกัมพูชาเนี่ย เป็นวาทกรรมที่บอกว่า เขารักชาติตนเองนะ ผมยอมรับนะวาทกรรมแต่ละอย่างเนี่ยเขารักชาติบ้านเมืองของตนเองมากนะครับแล้วก็พยายามที่จะโน้มน้าวไปยังพื้นที่ข้างเคียงนะฮะให้พื้นที่ข้างเคียงเนี่ยนะฮะก็มีใจ ที่คล้อยตามกับนักการเมืองของกัมพูชา คล้อยตามที่บ่งบอกว่าเออ เขาอาจจะ มีแนวคิดนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสปป.ลาวอาจจะคิดได้เออมันก็จริงอย่างที่กัมพูชาเขาคิดไว้วันนั้น กัมพูชาโดนนะฮะวันหน้าก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นสปป.ลาวอาจจะเป็น เมียนมาก็ได้นะฮะหรืออาจจะเป็นอ่าอะไรอ่ะ มาเลเซียก็ได้มันก็ไม่แน่นะเพื่อนบ้านเขาก็อาจจะมีความคิดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมครับ อาเซียนเนี่ย หลายประเทศนะยกเว้นกัมพูชาประเทศเดียวครับเขาจะไม่มีการเข้ามาแทรกแซงใช้คำว่า เขาจะไม่มีการเข้ามาแทรกแซงฮะกิจการภายในของประเทศ เราจะซื้อเครื่องบินรบมันก็เป็นสิทธิ์ของเราครับ มาเลเซียก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห้ามปรามหรือแม้แต่สปป.ลาวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามปรามแต่ว่ามันก็เป็นวาทกรรม ของนักการเมืองกัมพูชาก็เท่านั้นเองฮะก็นำมาเสนอเป็นประเด็นข่าว